สวัสดีค่ะ เจอกับ TeacherFon ในห้องเรียนคณิตศาสตร์อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเรียนกันในเนื้อหาของชั้นประถมศึกษาปีที่หก เป็นเรื่องการคูณทศนิยม มาดูการคูณตัวแรกนะคะ เป็นการคูณทศนิยมกับจำนวนนับ เขาบอกว่าให้นักเรียนหาผลคูณของเจ็ดคูณด้วย ศูนย์จุดสองห้า นักเรียนก็ทำการตั้งคูณแบบปกติธรรมดา เอา ยี่สิบห้า เนี่ยตั้งคูณด้วยเจ็ดนะคะ ไม่ต้องมองว่าเป็นเลขทศนิยม เจ็ดคูณห้าได้ สามสิบห้า ใส่ห้าทดสาม เจ็ดคูณสองได้ สิบสี่ บวกตัวทดอีกสามเป็น สิบเจ็ด นะคะ หลังจากนั้นผลลัพธ์ของเรานะคะ เราจะตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง เพราะว่าตัวคูณของเรานะคะ มีตำแหน่งทศนิยมอยู่สองตำแหน่ง เราจึงต้องตอบผลลัพธ์เป็นทศนิยมของสองตำแหน่ง ดังนั้น เจ็ดคูณศูนย์จุดสองห้า เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ไปต่อกันที่ตัวอย่างที่สองนะคะ สามคูณด้วย ศูนย์จุดสองห้า นักเรียนก็เอา สองร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยตั้งคูณด้วย เก้า นะคะ เก้า หนึ่ง เก้า นะคะ เก้า ห้า สี่สิบห้า ใส่ห้าทดสี่ เก้า สอง สิบแปด บวกตัวทดอีกสี่เป็น ยี่สิบสอง ตอบตามตำแหน่งทศนิยมคือมีทศนิยมสามตำแหน่งนะคะ ดังนั้นเราจะได้ เก้า คูณ ศูนย์จุดสองห้าหนึ่ง เท่ากับ สองจุดสองห้าเก้า มาดูการคูณทศนิยมกับทศนิยมกันดูบ้าง ตัวแรกที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็คือการคูณทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ ให้มองทศนิยมเนี่ยเป็นตัวเลขปกตินะคะ แล้วก็ทำการคูณกันปกติ หลังจากนั้นนับรวมตำแหน่งทศนิยมตัวตั้งและตำแหน่งทศนิยมตัวคูณ เสร็จแล้วเรานับเลขจากท้ายเท่ากับตัวเลขในข้อสามนะคะ แล้วใส่จุด มาดูตัวอย่างนะคะ สองจุดสาม คูณด้วย ศูนย์จุดแปด นะคะ นักเรียนก็มองเลข สองจุดสาม กับ ศูนย์จุดแปด เนี่ยให้เป็นแค่เลข ยี่สิบสาม กับเลข แปด แล้วก็คูณกัน แปด สาม เป็น ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง แปด สอง สิบหก บวกตัวทดอีกสอง เป็น สิบแปด นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาดูตำแหน่งทศนิยม ตัวตั้งมีหนึ่งตำแหน่ง ตัวคูณมีหนึ่งตำแหน่ง รวมกันเป็นสองตำแหน่ง นักเรียนก็นับมาจากข้างหลัง หนึ่ง สอง เสร็จแล้วใส่จุดระหว่างเลขหนึ่งกับเลขแปดนะคะ เราก็จะได้ สองจุดสาม คูณด้วย ศูนย์จุดแปด เนี่ยเท่ากับ หนึ่งจุดแปดสี่ มาดูตัวอย่างที่สองนะคะ เป็นการคูณทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกับการคูณทศนิยมสองตำแหน่ง หนึ่งจุดห้า คูณด้วย ศูนย์จุดสองสาม เหมือนเดิมค่ะ นักเรียนก็มองตัวเลขเนี่ยให้เป็นตัวเลขปกตินะคะ คือการนำสิบห้าคูณด้วยยี่สิบสาม สามคูณห้าเป็นสิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง สามคูณหนึ่งได้หนึ่ง บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นสี่ สองคูณห้าได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สองคูณหนึ่งได้สอง บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นสาม หลังจากนั้นนักเรียนก็นำสองตัวนี้มารวมกันนะคะ ห้าไม่มีตัวบวกดึงลงมา สี่บวกศูนย์ได้สี่ สามไม่มีตัวบวกดึงลงมาได้สามร้อยสี่สิบห้า แต่อย่าลืมว่ามันคือการคูณทศนิยม ตัวตั้งมีหนึ่งตำแหน่ง ตัวคูณมีสองตำแหน่ง ดังนั้นนับมาจากข้างหลัง หนึ่ง สอง สาม สามอยู่ตรงเลขสามใช่ไหมคะ เราใส่จุดข้างหน้าเลขสาม แต่ข้างหน้าเลขสามมันไม่มีตัวเลข เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่มีตัวเลขเราเติมศูนย์ให้ข้างหน้านะคะ เราก็จะได้ หนึ่งจุดห้า คูณด้วย ศูนย์จุดสองสาม เท่ากับ ศูนย์จุดสามสี่ห้า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ การคูณทศนิยมนะคะ ทำเหมือนการคูณตัวเลขปกติธรรมดา แต่แค่นับตำแหน่งจุดทศนิยมรวมกัน แล้วเราจะได้ผลลัพธ์ตามตำแหน่งทศนิยมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ